สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ ไม่ใช่เช้าแล้วค่ะบ่ายค่ะ เจอกับคุณ pink Japan กับคุณคุณนี่อีกแล้วนะคะ คุณคุณนี่บายค่ะ วันนี้เราจะพาโอก้าซังไปฉีดวัคซีนเอ่อโคโรนาเข็มที่สี่ค่ะ แล้วเราก็จะไปเอ่อทานราเมงกันใช่ไหมคะ คุณคุณนี้เป็นคนเลี้ยงวันนี้ใช่ไหมคะ คุณคุณนี้ ใช่เดี๋ยวเตะขับรถอยู่ค่ะเดี๋ยวจะพุงพุงใหญ่มากเลยค่ะ ต้องปิดไว้ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วไปกันค่ะ แล้วแล้วรอโอกาซังนะคะ โอกาซังอยู่ข้างหลังค่ะ ไปกันค่ะ วันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ นี่ข้างๆก็จะเป็นเอ่อเอ่อมหาลัยค่ะ เออค่ะ ทุกๆคน นี่ก็คือเอ่อมหาลัยนะคะ มหาลัย เมื่อวานที่คุณพิงค์เอ่อพาไปเอ่อเที่ยวโคเอ็นเอ่อคือเอ่อสวนสาธารณะก็ฝั่งนี้นะคะซ้ายมือค่ะ เดี๋ยวเราจะไปก็ไม่ไกลบ้านเราค่ะ ใกล้ๆค่ะ ใกล้มากเลยค่ะ ไปกันค่ะพาโอกาซังไปฉีดเข็มสีจริงๆแล้วโอกาซังได้จดหมายมานานแล้วนะคะ แต่ว่าคือยังแบบว่าไม่มีเวลาที่จะอ่าไปนี่ไปฉีดนะคะโอเคค่ะ ไปกันค่ะ สี่แยกนะคะ สี่แยกใหญ่ของเอ่อเขตนี้นะคะ ร้านราเมงร้านนี้นะคะ คุณเฟื่องฟู อายุโก คุณเปลวอ่ะชอบมากนะคะ ร้านนี้ค่ะ คือพาอ่าอ่าน้องชายกับเพื่อนมาแล้วนะคะ เอ่อโทนนะเจ้าโทนเจ้าโทนกับเจ๊เจ๊ใหญ่ เจ๊ขาใหญ่ค่ะ มาทานกันแล้วค่ะ ไปต่อค่ะอ่าถึงแล้วค่ะทุกๆคน เราจะส่งโอกาซังเข้าไปข้างใน ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในไปเป็นเพื่อนโอกาซังค่ะ รถติดนะคะ นี่ค่ะ ครอบครัวเราก็จะมาอยู่ที่คลินิกนี้นะคะ คุณหมอเป็นคนที่ใจดีแล้วก็โหยเรื่องออกกำลังกายเรื่องอะไรนะคะโอเคค่ะ เข้าไปข้างในแต่ไม่สามารถถ่ายได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะโอกาซังก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันโอกาซังไปไปกันค่ะ เราจะไปทานเอ่อราเมงกันค่ะ คุณคุณนี่รอที่ไหนนะโอกาซังเดินมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ไปกันค่ะ เจอคุณคุณนี้แล้วค่ะ ไปกันต่อนะคะ มาดะอืมโอเค ดูแลโอกาซังก่อนแป๊บนึงนะคะแล้วก็ ต้องดูขาดูเท้าด้วยค่ะ เอ้ยอีเดสกา อีเดสกา ไปกันค่ะ ค่ะทุกๆคนก็เจอคุณคุณนี้แล้วนะคะ คุณคุณนี้มารอค่ะ แล้วก็เดี๋ยวโอกาซังก็จะ ไปทานราเมงกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามพาโอก้าซังมาฉีดวัคซีนเข็มที่สี่นะคะ คือตอนนี้เราจะไปทานราเมงกันค่ะ แล้วก็ รอดูคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปทานราเมงด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณคุณนี่ขอบคุณค่ะ คุณคุณนี่ขับรถอยู่นะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ